พี่เจี๊ยบ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับกลับมาติดตามบรรยากาศที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะครับ วันนี้นะครับตัวของคุณชาญชัย อิสระเสนารักษ์นะครับพร้อมด้วยตัวของคุณสมชาย แสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับเดินทางมาเพื่อทวงถามและติดตามนะครับกรณีที่เคยยื่นร้องกับทางปปชไว้นะครับเรื่องของการ จัดสรรงบประมาณนะครับซึ่งอาจจะผิดในเรื่องของมาตราที่เกี่ยวข้องนะครับ ตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ที่ เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ขณะนั้นนะครับ กับเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะครับท่านผู้ชมครับ การอนุมัติ งบประมาณนั้นฝ่าฝืนต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 144 หรือไม่นะครับซึ่งเคยร้องไว้ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายน ปี 68 นะครับ ก็เป็นการมาติดตามทวงถามนะครับว่า เรื่องของการกระทำการจัดสรรงบประมาณดังกล่าวเนี่ย มาจนถึงรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ย ผิดเรื่องของจริยธรรมหรือไม่ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราไปรอฟังการให้สัมภาษณ์ของกลุ่มของคุณชาญชัยและตัวของคุณแสวงกันขออภัยครับคุณสมชาย แสวงการกันครับ
เดี๋ยวพี่ยืนเลย ครับพี่ชัยยืนเลย
ขอมาชุดหนึ่ง ชุดเดียวกัน
เกียรติประจำปปชเลยเหรอ
อ๋อไม่ค่ะพี่เอ๋ไม่ก็แบบว่ามาคดีการเมือง
คดีการเมือง
มาประจำตามพวกที่จะมาฟ้องปปช ถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับ
อ๋อ
พร้อมนะครับ วันนี้ ขออนุญาตเรียนสื่อมวลชนนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่อง มาตามเรื่องเดิมที่เคยยื่นเรื่อง การกระทำความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 144 แล้วก็วันนี้มาให้กำลังใจกับปปชแล้วก็ มาตามเรื่องว่ามันครบ 30 วัน โดยกฎหมายรัฐธรรมนูญกับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญของปปช เมื่อรับเรื่องแล้วถ้าเกิด เอกสารแล้วมันครบแล้วเนี่ย ถ้า มีมูลก็ต้องดำเนินการโดยพลันเพื่อจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เปิดวันนี้มาก็เลยติดเอา คำสั่งและวินิจฉัยและก็ความเห็นที่เขาเคย3หน่วยงานสำคัญของ รัฐบาลได้สอบถามไป รัฐบาลเคยสอบถามไปเรื่องโครงการวอลเล็ต กับกฤษฎีกา ว่าการที่ ไปให้หน่วยงานของรัฐที่เป็นธนาคารเนี่ยไปกู้เงินตามมาตรา 28 เอามาแจกเนี่ยได้ไหม ก็มีธนาคารประเทศไทยตอบแล้วก็มีกฤษฎีกาตอบรวมทั้งความเห็นที่ปปช.เอง ได้มีความเห็นคัดค้าน การกระทำดังกล่าวจะก่อให้เกิดผลเสียหาย แต่ปรากฏว่า ได้เกิดเหตุตาลปัตร ไม่ไปกู้เงินมาแจก แต่เอาเงินที่ ขณะนี้เป็นเรื่อง เงินที่รัฐบาลจัดงบประมาณเพื่อเอาไปใช้หนี้ ตามมาตรา 28 ก็คือธกส.ต้องเอาเงินเนี่ยไปจ่ายคืนให้กับ ที่ธกส.ไปกู้มา เลยไม่ได้ให้ธกส.ไปชำระหนี้กับอีก4หน่วยงาน4ธนาคาร เป็นเหตุให้ธนาคารทั้งหมดเลยไม่ต้องไปใช้หนี้เลย แล้วก็เอาเงินนี้ไปแจก และไอ้ตรงที่ไปแจกเนี่ยมันไปขัดต่อกฎหมายสำคัญสูงสุดของประเทศคือรัฐธรรมนูญห้ามทำ เป็นเรื่องของการไปปรับลดงบประมาณรัฐบาลสั่งปรับเองเรื่องเงิน ที่เอาไปใช้หนี้ดอกเบี้ยเรื่องเงินกู้และเงินที่ตามกฎหมายบังคับเอาไว้เลยว่าต้องจัดงบประมาณให้เป็นปีต่อไปถ้าเป็นคนไปสั่งให้หน่วยงานของรัฐไปกู้เอามาช่วยเหลือเกษตรกรไปช่วยอะไรพวกนี้ อันนี้คือข้อกฎหมายที่เขียนไว้ชัดเจน วันนี้เราก็เลยเอาเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับ มายืนยันให้กับปปช.ให้รู้ว่าข้อกฎหมายดังกล่าวเนี่ย มันคนละประเด็นกับที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยและนี่เป็นเคสแรกแล้วก็เป็นเคสที่ท้าทายข้อกฎหมายมาก เดี๋ยวผมจะ ให้หลักฐานพวกนี้กับสื่อมวลชนไปด้วยเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับแต่นี่มีผลกระทบอะไรครับที่เกิดขึ้นอย่างนี้ วันนี้จะเห็นไหมครับว่าธกส.เนี่ย นิ่งเงียบเลยไม่ได้ไปกู้เงินมาช่วยเกษตรกรข้าวตกต่ำมันสำปะหลังตกต่ำอะไรต่ออะไรตกต่ำหมดเลย พืชไร่ตกต่ำ ผลไม้ตกต่ำ เหตุเพราะอะไรไหมครับเนื่องจากธกส.เนี่ย เพดานเงินกู้มันเต็มเพราะแบงก์ โดยธนาคารเนี่ยถูกบังคับว่าให้เอาเงินเนี่ยไปแจกหมดเลยก็เลยหนี้ไม่ได้ใช้ ไอ้เพดานเงินกู้ก็เลยเต็มอยู่เหมือนเรามีบัตรเครดิต ที่เรามีบัตรเครดิตใบอะไรแต่แบงก์ไหนแล้วแต่100,000แล้วก็ไปใช้จนครบแสนพอถึงสิ้นเดือนถึงต้นเดือนเราก็ต้องไปจ่ายเงิน ปรากฏว่าเงินเรามีจะจ่ายเนี่ยเอาไปใช้อย่างอื่นเล่นแต่เงินที่จะไปจ่ายบัตรเครดิตก็ไปจ่ายไม่ไปจ่าย เพราะไม่ไปจ่ายก็บัตรเครดิตนี่ก็ใช้ไม่ได้ฉันใดฉันนั้นธกส.แบบเดียวกันเลยตอนนี้ เลยกู้เงินมาช่วยเกษตรกรไม่ได้ แล้วเกษตรกรก็เลยกลายมาเป็นรับกรรมไอ้เรื่องโครงการนี้ไปในตัวเสร็จ ไอ้นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศในการบริหารผิดพลาด กระทบไปหมดเลย แล้วธนาคารในประเทศไทยก็มีความเห็นมาเดี๋ยวคุณสมชายกับคุณนกเขาวิทรก็จะอธิบายฟังผมก็ขออนุญาตชี้แจงให้สื่อมวลชนได้ทราบในขั้นตอนนี้ก่อน
ก็คง
ใจว่าไป
เรียนว่า เอาเอกสารมายื่นเพิ่มเนี่ยสำคัญเพราะว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องข้อกฎหมายที่ เป็นไปได้นะครับที่หน่วยต่างๆก็ชี้แจงต่อปปช.แล้วก็อาจจะมีความเห็นแย้งซึ่งเป็นเรื่องปกติ ผมคิดว่าเรามาครบ1 เดือนเนี่ยก็เลยมาขอเสนอเอกสารแล้วก็มาติดตามให้กำลังใจว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา 144 เนี่ยมีความชัดเจนนะครับว่า ห้าม ไปตัด เงินต้นเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยและเงินตามกฎหมายเนี่ยมีเจตนา มาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 40 50 60 แต่ว่ามีบทบังคับลงโทษเนี่ย ชัดเจนในรัฐธรรมนูญ 60 และมีการกระทำการซึ่งอยู่ใน มติคณะรัฐมนตรีมติคณะกรรมาธิการแล้วก็เอาไปแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยแหละ ความเสียหายขนาดนี้ก็เห็นชัดอยู่นะครับว่าการแจกครั้งที่3เนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้แล้วเพราะเรามายื่นเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเขาก็ทำความผิด ไปตัดเงิน ที่โครงการอื่นยังไม่เท่าไหร่นะไปตัดเงินตามมาตรา 144 ซึ่งห้ามเนี่ยเท่ากับเราเบี้ยวหนี้ นะครับธกส.เนี่ย กู้เงินมาให้ในโครงการจำนำข้าวซึ่งเราก็ทราบว่ารัฐบาลขณะนั้นเนี่ยใช้ไป 900,000 กว่าล้าน ขายข้าวได้ส่วนหนึ่งใช้ เบ็ดเสร็จขาดทุนประมาณ 500,000 ล้านธกส.เป็นหนี้เนี่ยตั้งงบประมาณทุกปีตั้งแต่ปี 2558 ประมาณ 58,000 ล้านค่อยๆลดลงมา ตอนนี้เหลือประมาณปีละ 30,000 กว่าล้านปรากฏว่าไอ้ 31,000 ล้านที่ธกส.เนี่ยอยู่ใน1 ใน 5 แบงค์ที่ถูกตัดวันนี้เท่ากับเราไม่ต้องมีการจ่ายเงินจำนำข้าวนะครับแล้วเอามาแจก ถัดมาคือ เงินที่ไปแจกแบงค์ชาติก็เตือนปปช.ก็เตือนTDRI หรือว่ากฤษฎีกาก็เตือนแล้วว่ามันจะเกิดความเสียหายแล้ววันนี้ความเสียหายมันเกิดแล้วนะครับดัชนีGDP growth ของไทยเนี่ยลงมาต่ำมากไม่ได้เกิดจากเงินแจก2คือ Moody's เนี่ยลดอันดับเครดิตประเทศไทยนะครับแล้วก็ เราสังเกตได้ว่าเศรษฐกิจฐานรากประชาชนทั้งหมดอดอยากลำบากหมดเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เมื่อกี้พี่ชัยอธิบายแล้วถูกแล้วล่ะก็คือว่าเครดิตเสียปั๊บเนี่ยคุณไม่สามารถไปกู้เงิน วันนี้ เกษตรกรเหลือ มันโลละถึงบาทหรือเปล่า ข้าวเหลือเท่าไหร่นะครับ สวน
ผลไม้
ผลไม้หมดเลยนะครับหมดเพราะรัฐบาลไม่สามารถเอาเงินไป กู้หรือให้ช่วยชาวนาหรือช่วยชาวสวนในเรื่องของปุ๋ยเรื่องของยาเรื่องของ ประกันราคาได้แล้วเพราะว่าคุณเบี้ยวหนี้แล้ว นะครับตอนนี้World Bank IMF หรือธนาคารเอกชนในประเทศไทยเนี่ยก็จับตามองเรื่องนี้ว่าเป็นการเบี้ยวหนี้ของรัฐบาลซึ่งรัฐธรรมนูญ มาตรา 144 เนี่ยยืนยันชัดเจนในเจตนารมณ์ว่าคุณจะตัดอะไรก็ได้แต่ห้ามเบี้ยวหนี้พูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณเบี้ยวหนี้แล้วเอามาแจกเพราะฉะนั้นความผิดเนี่ยสำเร็จแล้วดังนั้นเนี่ย คณะกรรมการปปช.นะครับมีหน้าที่ ที่จะต้อง เมื่อความปรากฏแล้วเนี่ยเรามาให้กำลังใจท่านว่าท่านกรุณาช่วยมีมติ นะครับส่งความเห็นของเรานะครับไปยังศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นช่องทางตามรัฐธรรมนูญมาตรา 144 และพรบปปช.เพื่อศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเพื่อให้ชี้ว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นความผิดหรือไม่ไม่งั้นจะเกิดความเสียหายในอนาคตที่ เขาเรียกว่าทำพรบงบประมาณตามใจชอบ อยากกู้ก็กู้ อยากจะแจกก็แจก ตัดเงินกู้แล้วไม่จ่ายหนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้เป็นความเสียหาย ของรัฐของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าที่เรามาตามเรื่องเนี่ยก็น่าจะ ส่งเอกสารครบถ้วนรวมโดยเฉพาะเอกสารที่เป็นเอกสารปปช.เองเนี่ยมาเตือนท่านเองว่าท่านเป็นคนทำความเห็นไว้ดีมากนะครับแล้วก็รวมถึงแบงก์ชาติและก็หน่วยอื่นๆครับก็ นำเรียนว่า พวกเราช่วยกันติดตามด้วยครับ
ก็เหตุที่ต้องมาตามวันนี้เนื่องจากครบ30วัน คำว่าให้ปปช.พิจารณาโดยพลันนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนแต่ว่าในมาตราเดียวกันนั้นเนี่ยมันมีกำหนดระยะเวลา ของศาลรัฐธรรมนูญไว้คือ15วัน ฉะนั้นโดยพลันเนี่ยมันก็ควรจะอยู่ในกรอบที่ คล้ายหรือว่าล้อกับศาลรัฐธรรมนูญคือ15วัน แต่ว่าวันนี้มา30วันแล้วแต่ก็ทราบว่ายังทำงานกันอยู่นะครับก็ยังเร่งอยู่ก็มาให้กำลังใจ ในขณะเดียวกันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยวันนี้มีเอกสารเพิ่มเติม3ฉบับ เป็นความเห็นของกฤษฎีกาเป็นความเห็นของธนาคารแห่งประเทศไทยและก็เป็นความเห็นของปปช.เองนะครับ ถ้าไปดูเอกสารของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับในข้อ 1.2 1.3 และ 2.2 จะเห็นว่าสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเตือนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นครบทุกข้อ ที่สำคัญก็คือว่าในเอกสารเตือนนั้นเนี่ยจะบอกว่าจะมีความเลวร้ายยิ่งกว่านี้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยจึงต้องมาเร่งปปช.นะครับ
ถ้าปปชไม่ส่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะมีช่องทางอะไรที่เราจะดำเนินการหลังจากนี้
เดี๋ยววันนี้พูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วนะครับก็ทราบว่าท่านก็เร่งทำงานอยู่นะครับแล้วก็ท่านก็โอเคขอบคุณว่าวันนี้มีเอกสารเพิ่มเติมทำให้การพิจารณาจะง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคนะครับ
ผมฝากไว้นิดนะหนังสือเล่มนี้คือของปี 68 ที่เขาไปตัดอยู่ในงบประมาณในเรื่องนี้มันจะมีรายละเอียดที่เขาจัดงบประมาณไปให้แล้วที่เรา มาร้องให้ปปช.ที่ว่าทำผิดรัฐธรรมนูญแต่นี่วันที่ 28 เนี่ยก็จะพิจารณาเรื่องงบประมาณใหม่ละ ถ้ากรณีอย่างนี้ไม่ผิด ปีหน้านี่ตัดไล่แหลกลาเลย แล้วขณะนี้ไม่รู้จะไปกู้เงินไหนเอาเงินที่จะไปใช้หนี้เนี่ย เป็นแสนแสนล้านเนี่ยเอาไปฐานเล่นกันอย่างอื่นเดี๋ยวตอนนี้ ท่านคิดว่าประเทศไทยเนี่ย พบหายนะวินาศไว้เนี่ย นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องเรียนรู้แล้ว ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็คือเรื่อง เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่รัฐบาลนี้กล้าทำผิดรัฐธรรมนูญ3ฉบับตั้งแต่ 40 50 60 เขาสั่งไว้ห้ามยุ่งเลยนี่มาถึงต้องการจะเอาเงินไปแจกเพื่อหาคะแนนเสียงอย่างเดียว ผลสุดท้ายก็คือมาอ้างว่าวันนี้ ทำบ้า มาเลยต้องหยุดแจก โอเคนะครับเป็นเรื่องของเขาแล้วกันแต่ว่าอันนี้มันขัดมันเสียหายมากถ้าวันที่ 28 เนี่ยผ่านมติ แบบนี้ไปแล้วนะครับสสรับไปแล้ว3วันพิจารณารับไปกรรมาธิการไปรัฐบาลบอกไปตัดไม่ยอดที่ไป แล้วอยู่ในนี้ด้วย เกือบ 150,000 ล้านเอาไปใช้ผ่านเล่นอย่างอื่นอีกเพื่อหาเสียง ผมถึงบอกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าเกิดเป็นแล้วไม่ถ้าเกิดกรณีนี้แล้วไม่ผิดนะครับแล้วอ้างว่าไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะ ผมว่าประเทศไทยนี่อยู่ก็ไม่ได้จริงๆกรียุคจริงๆเลย เพราะนักการเมืองที่อยู่ในสภาเป็นคนทำทั้งหมดเลย ขอบคุณครับ
ก็จากงบประมาณเนี่ยมันจะมีระยะเวลาถ้าผ่านวาระหนึ่งเนี่ย105 วันนะครับถ้าระยะเวลาเนี้ยพระปปช.ท่านเร่งแล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ไม่ให้เสร็จโดยเร็วเนี่ยมันจะเป็นบรรทัดฐาน
มันจะได้เป็นมาตรฐาน
ครับอันนี้
มันจะเป็นมาตรฐานให้พวกนักการเมืองที่ควรจะต้องทำอะไรถูกต้องก็ถูกต้องไม่ทำไม่ได้ก็อย่าไปทำที่ไปคิดว่าตีเองตีตัว ตีความข้อกฎหมายอะไรเองเนี่ยนะที่เห็นแก่ประโยชน์พรรคพวกพ้องเห็นเนี่ยคะแนนเสียงเนี่ยนะแล้วทำให้บ้านเมืองเสียหายเนี่ยหยุดเถอะครับผมเตือนนะหยุดซะเกิดครับผมปล่อยพวกคุณทำงี้ก็ต่อไปไม่ได้เลย ก็หวังว่าปปช.กับศาลรัฐธรรมนูญจะทำหน้าที่ของตัวเอง นะครับเพื่อพี่น้องประชาชนกับประเทศชาติไม่งั้นจะยุ่งวุ่นวายกันไม่จบไม่สิ้นให้เป็นมาตรฐานมาเลย ว่าถ้าตัดสินว่าอันนี้ทำแล้วก็ทำได้ไม่เป็นไรก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาจะได้รู้เรื่องกันไปนะครับขอบคุณมากครับ
มองยังไงกับการปรากฏการณ์ของคุณสนธิกับทางด้านคุณจตุพรขึ้นเวทีเมื่อวานนี้ร่วมกันนะคะในมุมมอง
ที่เขาสอบ
<laughs> ถามเรื่องคุณสนธิครับ
อ๋อ
กับจตุพร
โอเค
<laughs> ต้องครับ
คือ คืออยู่ที่ว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าทั้งคุณสนธิและคุณจตุพรเนี่ยชัดเจนนะครับว่ามีเจตนารมณ์ที่จะเข้ามาช่วยกันให้บ้านเมืองดีขึ้น เข้ามาที่จะทำให้ประชาชนเกิดความสมัครสามัคคีล้อมรวมกัน นะครับและปัญหาบ้านเมืองวันนี้นี่หนักจริงๆฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นการรวมพลังของภาคประชาชนทุกภาคฝ่ายนะครับเข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาบ้านเมือง นะครับ ไม่ได้พุ่งตรงต่อว่าไม่ได้พุ่งตรงต่อรัฐบาลในขณะนี้ แต่ว่าพุ่งตรงต่อปัญหาของบ้านเมืองที่เกิดขึ้นว่าภาคประชาชนนั้นเนี่ยจะแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง
จะเป็นการผนึกกำลังกันเพื่อที่จะขจัดระบอบทักษิณร่วมกัน ขยายวงกว้างขึ้นไปอีกไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ระบอบทักษิณมีอยู่จริงไหม ถ้ามีอยู่จริงและเลวร้ายจริง ไม่ว่าคุณสนธิหรือคุณจตุพรหรือเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องกำจัดระบอบนี้ทิ้ง แต่ถ้ามันไม่มีอยู่จริงก็ไม่ต้องกังวล แต่ถ้ามีอยู่จริงผมว่าคนไทยทุกคนต้องกำจัดระบอบนี้ทิ้ง ฉะนั้น จุดของคุณสนธิกับคุณจตุพรเนี่ย สิ่งที่เราจะได้เห็นเนี่ยก็คือว่าภาคประชาชนก็จะขยับเข้าหากันมากขึ้น แต่ว่าการขยับเข้าหากันมากขึ้นนั้นเนี่ยมันก็ต้องมี การหารือกันว่าบ้านเมืองควรจะเดินทิศทางอย่างไร นะครับรัฐบาลจะกลายเป็นเรื่องเล็กเกินไปแต่ว่ารัฐบาลเล็กแต่ทำปัญหาใหญ่ และวันนี้ชัดเจนว่านักการเมือง ทุกพรรคแก้ไม่ได้ บางพรรคนี่ไม่เต็มใจแก้ด้วยบางพรรคเนี่ยทำเรื่องเลวร้ายเพิ่มขึ้นด้วย นั้นจึงเป็นหน้าที่ของประชาชนโดยตรงนะครับ
พรุ่งนี้การปรากฏตัวของคุณทักษิณชินวัตรในนามปปสอะค่ะเขาก็มีกระแสว่าพยายามที่จะโชว์ว่าตัวเองยังคง มีบทบาทอยู่และยังคงอยู่ไม่หนีไปไหนจากคดีชั้น 14 ทนายมองว่าไงคะ
คือ รัฐมนตรีที่เชิญคณะรัฐมนตรีที่เชิญเนี่ย ต้องไปอ่านบทบัญญัติมาตรา 160 ของรัฐธรรมนูญ มันควรจะประพฤติผิดมาตรฐานทางจริยธรรมหรือเปล่า คุณทักษิณแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยโดยการใช้กำปั้นเหล็ก สังหารไป 2,000 กว่าศพ แล้ววันนี้เชิญคนอย่างนี้เนี่ย มากล่าวเรื่องนี้ ในขณะเดียวกันยังมีกรณีเรื่องการที่ ติดคุกหรือไม่ป่วยหรือไม่ อันนี้เป็นจิตสำนึกของรัฐมนตรี จะชั้นต่ำชั้นสูงก็ไปคิดดูเอา ทำอย่างนี้แล้วบ้านเมืองดีขึ้นหรือเปล่ากลไกนิติธรรมไปต่อได้หรือเปล่า นะครับ
ประเด็นนี้ค่ะมันหลาย ๆ คนก็มองว่าเขาจะออกมาเพื่อที่จะสยบข่าวว่าหนีไป จะหนีไปเพราะว่าจะมีคดีวันที่13 เนี่ยค่ะ
13 มิถุนายน
คือผมคิดว่า ทักษิณจะอยู่หรือจะไปจะหนีหรือไม่หนีก็จบแล้ว นะครับก็เป็นการดิ้นเฉยๆไม่ได้มีนัยยะอะไร นะครับสุดท้ายจะหนีหรือไม่หนีไม่หนีแล้วต้องกลับเข้าคุก คำว่าทักษิณก็จะจบไปวันนี้บ้านเมืองกำลังเดินเข้าสู่ฉากใหม่ นะครับกำลังเดินเข้าสู่ฉากใหม่ว่ามันจะแก้ไขปัญหายังไงนักการเมืองจะร่วมกับประชาชนไหมทุกฝ่ายจะร่วมกันคิดไหมหรือจะมาจมปักอยู่กับพฤติกรรมของทักษิณ ภาคประชาชนเนี่ยเขาก้าวข้ามทักษิณตั้งนานแล้ว พรรคการเมืองหลายพรรคก็ก้าวข้ามทักษิณตั้งนานแล้วแต่พรรคเพื่อไทยต่างหากที่นำทักษิณเข้ามา และรอบนี้เข้ามาก็คือนำมาให้เหยียบย่ำแต่ว่านำพาประเทศไทยติดกับไปด้วย นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะให้ประเมินวันที่13จะหน่อยโห
วันที่ นะ 13เหรอ
29 29ไปเจอกัน
29ครับ 29 29
เดี๋ยว
ไม่ประเมินสถานการณ์ที่ 13
29 ไป
29ไปเจอ
ให้ จะส่ง
13อย่างนี้13ถ้าในขณะนี้ ศาลเนี่ยรวบรวมข้อเท็จจริงไว้หมดแล้ว นะครับและทั้งหมดเนี่ยจะต้องยื่นภายในวันที่
อ่ะ
29ทางของเราเนี่ยก็จะไปยื่นเหมือนกันวันที่ 29ไปตอน
10 โมงครึ่ง
10 โมงครึ่งนะครับแล้วก็จะมีท่านเสรีมีหลายๆคนนะครับที่ตามเตรียมพยานหลักฐานต่างไปยื่น ทีนี้วันที่13เนี่ย ถ้าคุณทักษิณมานะครับ ผมเข้าใจว่าศาลเนี่ยรวบรวมสำนวนและพิจารณาน่าจะเสร็จสิ้นแล้วพยานหลักฐานน่าจะเพียงพอพยานหลักฐานส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยมาจากกรรมการสิทธิ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นหน่วยงานรัฐเหมือนกัน มาจากกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของรัฐสภาของวุฒิสภา อันนี้ก็เป็นจากหน่วยงานรัฐเหมือนกัน นะครับเป็นจากเจ้าหน้าที่รัฐมาจากแพทยสภา แล้วก็จะมาจากปปช.เองมาจากราชทัณฑ์เองฉะนั้นเอกสารต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบถ้วน อีกอันหนึ่งที่ศาลใช้ก็คือว่าความปรากฏ พอความปรากฏเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าความปรากฏเฉพาะคำร้องของพี่ชาญชัยเท่านั้น แต่มันเป็นความปรากฏสาธารณะที่ปรากฏขึ้นทั้งจากสื่อมวลชนจากต่างๆฉะนั้นวันที่13เนี่ย ผมคิดว่าถ้าไม่มีประเด็นใหม่จริงๆเนี่ย ศาลน่าจะออกคำวินิจฉัยได้ แต่ว่าถ้าคุณทักษิณไม่มาและมีเหตุอันสมควรนั้นเนี่ยศาลจะพิจารณาตรงนั้นและอาจจะให้เลื่อนไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามาแล้วไม่มีประเด็นใหม่จริงๆผมคิดว่าศาล ออกคำวินิจฉัยวันนั้นครับ
ในมุมมองของทนายคิดว่ามาไหมคะ
ผมไม่รู้ครับ คุณให้ผมไปตอบเขาเดี๋ยวคนคนนี้เชื่อใจได้อะเขาพูดอะไรไม่ตรงร่องตรงรอยมันจะไปประเมินยังไง
ผม ให้ความเห็นกันในฐานะที่เป็นผู้ร้องได้รับคำสั่ง กระบวนพิจารณาอยู่ผู้เดียวนะคนอื่นไม่ได้รับเลย ว่าศาลเขาสั่งอะไรไว้ ความจริงเนี่ยที่ศาลท่านมีคำสั่งให้คุณทักษิณเอาคำร้องผมไปแก้เนี่ย เพื่อจะฟังว่าคุณทักษิณแก้ข้อกล่าวหาที่ผมร้องไปเนี่ย ว่าป่วย ผมบอกว่าป่วยทิพย์แล้วกัน ว่าคุณทักษิณตั้งแต่กระบวนการเข้ามาในประเทศแล้วก็อยู่ เอาไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ทั้งหมดเป็นการหลอกลวงประชาชนร่วมกันด้วย วันที่ 29 ผมจะแถลงว่าคุณทักษิณคือตัวการ ด้วยหลักฐาน ถ้าคุณทักษิณไม่ไปชี้แจงศาลเอง ศาลเขาไต่สวนเนี่ยเขาจะถามว่าที่คุณเขียนไม่ศาลเนี่ยศาลต้องการจะถามว่า1 2 3 4 5ในคำถามในคำตอบที่คุณจะแก้มาเนี่ย ศาลต้องการฟังจากปากคุณทักษิณไม่ใช่ฟังจากปากทนาย แล้วไม่ใช่ว่าฟังข้อความจากเอกสารแล้วจบ ถ้าเกิดคุณทักษิณไม่ไปก็เท่ากับคุณทักษิณสละสิทธิ์ในการที่จะชี้แจง ข้อเท็จจริงเพิ่มเติม แล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผลเสียหายกับคุณทักษิณเอง ผมเตือนว่าคุณทักษิณควรไป เพราะกรณีอย่างเงี้ยผมเคย ทั้งฟ้องทั้งขึ้นศาลเองเนี่ย ถ้าศาลออกหมายอย่างนี้แล้วเนี่ยศาลจะถาม เป็นตนตั้งคำถามเองไม่ได้ให้ทนายฝ่ายไหนเป็นคนถาม เพราะศาลจะทำการบ้านจากการที่ทุกฝ่ายส่ง ข้อชี้แจงมาทั้งหมดแล้วศาลจะ ตั้งคำถามว่าศาลสงสัยอะไร จริงไม่จริง แล้วพยานหลักฐานอะไร ตรงนี้ความจริงจะปรากฏกับประเทศไทยในกรณีนี้ และเป็นเรื่องสำคัญ กระบวนการยุติธรรม จะกลับมาสู่ความถูกต้องอีกครั้ง จากกระบวนการการไต่สวนครั้งนี้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ศาลต้องทำให้ชัดเจน
ที่เรียน
แล้วให้โอกาสทุกฝ่ายด้วยครับขอบคุณมาก
ขอ
วันที่ 29 ไปฟังจริง
ครับคือ
แล้วไปดู
ดีครับคือเรียนนี้ฮะในฐานะ ทำพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งศาลไต่สวนโดยใช้มาตรา 6 และข้อ กำหนดที่เกิดจากพรบนี้นะครับ ผมว่าไม่ต้องมีข้อถกเถียงว่าศาลบังคับคดีหลังได้หรือไม่เนี่ยอันนี้ชัดเจนนะทีนี้ศาลไต่สวนเนี่ยเอกสารอย่างเมื่อกี้ทนายนกเขากับพี่อัญชัยแจ้งแล้วเนี่ยส่งหมดแล้ว 29 เนี้ย พวกเราก็จะยื่นเอกสารเพิ่ม นะให้ความปรากฏซึ่งก็มีรายงานของหน่วยงานรัฐต่างๆผมมั่นใจว่า เป็นวิทยาศาสตร์และจะชัดเจนมากในการสอบโดยเฉพาะอย่างกรรมาธิการเนี่ยสอบมา12 ครั้ง ชัดเจนในประเด็นนะครับว่าการส่งตัว ไปโรงพยาบาล ตำรวจนั้นกระทำการอย่างไร เอกสารที่กรรมาธิการเรียกแล้วปฏิเสธมาตลอดเนี่ยเมื่อไปตรวจสอบแล้วเนี่ย กับมติแพทยสภาขนาดนี้ก็ชัดเจนตรงกันว่าไม่พบอาการป่วยวิกฤต จะอ้างว่าเป็นการรักษาเฉพาะทางเนี่ย มันก็ ต้องกลับไปรักษาที่เรือนจำหรือโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตลอดระยะเวลา181 วันเนี่ย จะพบ หลักฐานวิทยาศาสตร์ ที่จะส่งศาลเนี่ย ในวันที่ 29 เนี่ยนะครับ ชัดเจนว่า มีการป่วยอยู่ เล็กน้อยใช้คำนี้แล้วกันนะครับแต่ว่า ด้วยความเคารพต่อมติแพทยสภาเนี่ยผมคิดว่าเราต้องให้แพทยสภาเป็นคนชี้แจงนะครับส่วนเรื่อง ที่ คุณทักษิณจะมาหรือไม่มาศาลเนี่ยก็เรียนเลยนะครับว่า ศาลออกหมายอย่างนี้หมายถึงว่า จะต้องมาศาลเว้นแต่มีเหตุ ที่ศาลเชื่อ ได้ว่า ไม่มาด้วยเหตุใดถ้าไม่เชื่อศาลก็จะออกหมายจับ นะครับเพราะฉะนั้นผม อยากเห็นคุณทักษิณเนี่ย ที่ศาลองค์คณะท่านตั้งมา5คนดำเนินการให้ ชัดเจนนะครับว่าท่าน เข้ายอมรับกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็พิสูจน์ถูกผิดกันนะครับก็เรียนว่า วันที่ 29 ตอนเช้านะครับก็พวกเราควรจะไปยื่นเอกสารเพิ่มเพื่อให้ความปรากฏต่อศาลเพื่อเป็นประโยชน์ในการพิจารณาคดี 10:30 น.นะครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ศาลฎีกาสนามหลวง
คุณผู้ชมครับเป็นการยื่นหนังสือของตัว คุณชาญชัยนะครับ อิสระเสนารักษ์นะครับรวมถึงตัวของคุณสมชายแสวงการคุณนิติธรล้ำเหลือนะครับวันนี้เดินทางมายื่น เพื่อติดตามเรื่องของการร้องจริยธรรมเกี่ยว กับปปช.นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะครับ รวมถึง ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีของคุณทักษิณนะครับแล้วก็เรื่องของการส่งสัญญาณที่ดีก็คือตัวของคุณจตุพรพรหมพันธ์ ที่มีการสวมกอดกับคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับก็บอกว่าระบอบตัวของคุณนิติธรบอกว่าระบอบทักษิณมีจริงหรือไม่เนี่ยก็หากมีก็ต้องช่วยกันนะครับรวมถึงเรื่องของ การที่คุณทักษิณจะไปงานปปส.พรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะครับว่าให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะครับซึ่งตัวของ คุณนิติธรก็บอกว่าตัวรัฐมนตรีที่เชิญไปเนี่ยผิดเรื่องของจริยธรรมหรือไม่ก็ต้องมาดูกันนะครับซึ่งก็เป็นการให้สัมภาษณ์ประเด็นทั้งหมดของตัวคุณสมชายแสวงการนั่นเองครับแต่หลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตพักสัญญาสักครู่ครับสวัสดีครับ